สวัสดีครับวันนี้พบกับโค้ชกรเช่นเคยนะครับวันนี้โค้ชกรจะมาสอนเทคนิคอีกอย่างหนึ่งที่น้องๆขอมานะครับ วันนี้เป็นเรื่องเบสิกพื้นฐานที่เราสามารถทำได้กันนะครับก็คือเรื่องของการสับขาหลอกนะครับ การสับขาหลอกก็ จะมีเทคนิคหรือยังไงนะครับในการที่เราจะเล่นนะครับเท้าข้างไหน สลับหรือหลอกคู่ต่อสู้เราต้องควบคุมฟุตบอลหรือ control ด้วยได้ด้วยนะครับเพื่อที่จะสามารถเล่นต่อเนื่องไป ดังนั้น การสับขาหลอก จำไว้นะครับน้องๆว่าจะต้องควบคุมลูกฟุตบอลได้ด้วยนะครับ เราสับขาแล้วเราต้องควบคุมลูกฟุตบอลได้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับเดี๋ยวมาติดตามดูนะครับ ครับเบื้องต้นนะครับถ้าสมมุติว่า เราจะสับขาหลอกคู่ต่อสู้ข้างหน้านะครับ ก็ลูกบอล จะเคลื่อนที่นั่นก็คือกรณีที่เราเลี้ยงลูกฟุตบอลไปข้างหน้านะครับ เลี้ยงไปข้างหน้าจะเป็นข้างเท้าด้านนอกเลี้ยงไปก่อน แล้วดูนี่คือเราควบคุม ลูกฟุตบอลได้นะครับ ลักษณะที่ควบคุมได้ เดี๋ยวโค้ชกรจะดูสาธิตในการที่สับขาหลอก โดยลูกฟุตบอลอยู่ที่นิ่งๆก่อนนะครับเพื่อจะได้เห็นความชัดเจน ของการสับขานะครับดูนะครับถ้าเรา เริ่มจากนะครับไขว้ลูกนะครับเท้านะครับ หมุนลูกไปข้างหน้านะครับเท้า ขวาสลับไปที่เดิมนะครับเห็นไหมครับ ไม่ต้องโดนบอลนะครับอย่าพยายามจะให้โดนบอลนะครับ ฝึกอย่างนี้ก่อนนะครับเดินให้เราชินนะครับให้เรารู้ว่า เห็นไหมครับหลับตา หรือ แม้กระทั่งเราเคลื่อนไหวนะครับเราพยายามให้อย่าโดนบอลนะครับนี่คือการสับขา ทีนี้นะครับเราจะลองเคลื่อนที่ไปข้างหน้าดูนะครับ แล้วเราลองก็ตามนะครับแตะบอลไปก่อนนะครับแตะปลายนะครับสับขานะครับ ช้าๆอีกครั้งนึงนะครับดูนะครับ แตะไปข้างหน้านะครับ แตะครับสับขา เห็นไหมครับไขว้ขา ลักษณะการที่เรา ใช้ลูกสับขาหลอกก็คือมีคู่ต่อสู้อยู่ข้างหน้าเรา โดยที่ถ้าเราสับขาหลอกคู่ต่อสู้ก็ จะดูที่เท้านะครับเราเป็นหลัก ดังนั้นเขาจะ ถ้าเราสับขาเป็นไปได้ที่คู่ต่อสู้ที่จะเดาทิศทาง ซึ่งเป็นการยากไม่รู้ว่าเราจะออกซ้ายหรือขวา หรือจะเล่นลูกอะไรนะครับ หรือดึงกลับหลัง จริงๆแล้วสถานการณ์ตอนนั้นเราต้องดูว่าเรา จะเล่นยังไงต่อไปนะครับ อย่างเช่นว่าออกทางซ้ายหรือขวา เดี๋ยวโค้ชกรจะสาธิตดูนะครับว่าการสับขาหลอกแล้วไปทางซ้ายหรือขวาหรือดึงกลับหลัง นะครับ เป็นกหลอกคู่ต่อสู้นะครับ หรือสับขาหลอกเพื่อที่จะแตะออก ซ้ายหรือขวาแล้วก็ยิงประตู นะครับ เดี๋ยวดูอีกทีนะครับ ครับไปนะครับ เห็นไหมครับหลอกหลอกหลอกแตะออกขวานะครับ แล้วก็ยิง ครับกรณีนี้จะมีเหมือนว่ามีคู่ต่อสู้อยู่ข้างหน้าเรา อาจจะเป็นตัว กองหลังของเขา หรือเป็นผู้รักษาประตูก็ได้ที่อยู่ เรากำลังจะหลอกและทำประตูนะครับ หรือเป็นตัวสุดท้าย เดี๋ยวเราโค้ชกรจะสาธิตดูในการเลี้ยงเข้าไปแล้วก็หลอกสับขาแล้วก็ยิงประตูนะครับ ดูครับมา ครับนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่เรา สามารถไปฝึกฝนได้ก็คือการสับขาหลอกแล้วก็ยิงประตูนะครับ ออกซ้ายออกขวา อันนี้อยู่ที่ เราจะคิดนะครับว่าเราจะเล่นยังไงนะครับ ก็ดูจังหวะคู่ต่อสู้ด้วยนะครับ นี่เป็นการหลอกนะครับ หลอกคู่ต่อสู้อาจจะหลงได้ ดังนั้นเรา ก็ดูคู่ต่อสู้ไปทางไหน แล้วก็ไปฝั่งตรงข้ามเพื่อเราจะ ยิงประตูได้นะครับ น้องๆก็ลองไปฝึกฝนนะครับ ให้กำลังใจน้องๆนะครับ ฝึกฝนฝึกบ่อยๆ น้องๆทำได้แน่นอนนะครับ สำหรับนี้ขอบคุณมากที่ติดตามชม แล้วก็โค้ชกรจะมีคลิปดีออกมาเรื่อยๆ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับโค้ชกรสอนบอล สำหรับนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ